แม่งโหโคตรหนาเลย
ครับมาต่อกันคลิปที่2นะครับ อันนี้คือนกเกรดนกฝึกเนาะ ตัวนี้คือกุกกี่กุกครับพี่นัท
นี่หนึ่งกุกครับหนึ่งกุก
กุกหนึ่ง
เดียวครับ
คูอ่างกี่คำครับตัวนี้
5 ถึง 7แล้วนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ถึง 7เนาะมีหนุนอ่างไหมครับ
มีซ้อนนะบางที
มีซ้อนอ่างด้วย
ใช่ครับ แล้วแต่เขาฝึกคารมกลางๆนกอ่าง
คารม ก็มีหนุน คารมกลางๆมีหนุนอ่างเป็นบางครั้งเนาะ
ใช่ ครับผม
นกอ่างอย่างนี้ก็ต้องมีหนุนอ่างครับนี่
ใช่
รับประกันตัวผู้ 100% เพราะว่าเจ้าของ
ตัวผู้ครับ เอาเพาะแล้วครับเจ้าของเอาเพาะแล้ว
เอาเพาะแล้วนะครับแต่เขาเอาอ่างมันเนาะ
เขาอ่างมัน
เป็นนกป่านะครับแต่เขาเอาเพาะ เพื่อเอา คูอ่างของเจ้าตัวนี้ลูกมันอ่างไหมครับ
ใช่ ลูกอ่าง
อ่าง
ประมาณ3-4
โอ้พ่ออ่างไปสัก7-8เนาะ
ครับ
นี่นะครับนกปีครึ่งเนาะ
ปีครึ่งครับปีครึ่ง
แสดงว่าเพาะไว้ตั้งแต่ประมาณนกชนปีใช่ไหมครับที่เขาเข้าคู่ไว้นี่มีอันนี้คือหมายขาไว้ตั้งแต่เป็นเฉลยเนาะ
ประมาณครับ หมายข่าวไว้หมายข่าวไว้ครับตั้งแต่เฉลย
โอ้สนับปีกแน่นตึ๊บเลยเนาะ
สนับปีกแน่นครับสวยนะจริงๆอ่ะ
ท่านใดอยากได้นกอ่างยาวๆนะครับ
ครับ
นี่ แบ่งตามเกรดเนาะพี่นัทเนาะเรา
ใช่ครับเพราะว่าบางทีต้องเอาไปฟังด้วยบางทีก็จะมีครูธรรมดาครูอ่างแต่อ่างนะอันนี้อ่างมีแน่นอนครับเพราะมันยังไม่ขึ้นเต็มที่พอเอามาแล้วมันลง
มันเปลี่ยนบ้าน
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน
นกเป็นนกเจ้าของเดียวแล้วทีนี้หลอนเปลี่ยนมาเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ FC ต้องเข้าใจนะครับ
อยู่เจ้าของเดียวประมาณปีปีกว่า
เดี๋ยวพอมันเข้าหน้าเข้าตาดีๆมันก็
ใช่ลองดูได้เลย
จวดรับประกันอ่าง
หุ่นดีครับหุ่นดี
แบนๆดี
นี่ก็นกภูเขาครับนกภูเขา
เอ๊แต่ นกภูเขาแต่มันสนับดำดีจังเนาะตัวนี้
ใช่ครับดำๆออกแดงนกมากับ เจ้าเมื่อกี้เลย บ้านเดียวกันครับภูเขาภูเขาภูเขาแน่นอนอันเนี้ย
บ้านเดียวกันเนาะ นกภูเขาตัวนี้แต่ตัวนี้กุกเดียวเนาะ
เดียวครับ
โอ้ นี่นะครับถ้าใครจะเอาไปไว้เป็นนกมงคลก็ได้เลยเนาะ
ได้ครับถ้าชอบเพราะถ้าขึ้นนี่อ่างแน่นอนครับเพราะ
ยังมัน อ่าง
ตอนไปฟังเนี่ยก่อนจะเอามาลองเนี่ย
ต้องมีเส้นสอด้วยนะครับ
สวยสวยครับอ่าง
นี่นะครับสวย
แต่ก่อนเทียบครูปกตินะครับเนี่ย
พอหลบเปลี่ยนบ้านมา
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านครับ เจอหน้าด้วยทำอู่ด้วยโป้งเป้งโป้งเป้งเข้าไป
นะครับ
ช็อกเลย
<laughs> นกยังไม่ชินนะครับ
นกยังไม่ชินครับไม่เคยอยู่อู่
เพิ่งมาใหม่ๆยังไม่หลายยังไม่นานมากเนาะถ้าอยู่กับเราไปให้มันเข้าหน้าเข้าตาเดี๋ยวมันก็จวดนะครับ
ใช่ เป็นมงคลก็สวยครับ
ครับผมนี่
สนับมันหนาดี
ใช่สวยมาก
หางยาวๆหน่อยสวยเลย
ใช่อันนี้ก็มาดิ้นตอน หรืออยู่กับเขามันก็ประมาณนี้
นิ่งกว่านี้นิ่งกว่านี้ครับแต่ก่อนจดครูเลยถือไปนี่จดครูเลยครับ
มันเปลี่ยนหน้า นะครับนี่เอาท่านใดสนใจนกอ่างยาวๆนะครับตัวนี้เนาะ แต่ก็รับประกันอ่างแน่นอน
นี่มีอ่างให้แน่นอนครับ
อ่างแต่อ่าง5 ถึง 7เนาะตัวนี้
ประมาณนะครับ ฟังได้เลย
อ่างเยอะหน่อยนกภูเขานะครับ มีปลอกขาตั้งแต่เป็นเชลยนะครับ ผมหมายไว้
นั่นแหละครับต่อได้ก็หมายเลย
แล้วก็พอได้อายุปั๊บก็เข้าคู่ผสม จนได้ลูกก็ลูกจนคูแล้วเนาะ
ลูก5ชุดอะแต่ได้อยู่ประมาณ 2ชุดใช้ได้เลย้ลูกประมาณ6
โอ้ลูกห้าชุดนะ โอ
เดือนแล้วครับ
โอ้
ขึ้นแล้วตอนนี้
สายป่าทั้งคู่ใช่ไหมครับ ทั้งตัวเมียตัวผู้
ป่าทั้งคู่ครับตัวเมียก็ตัวป่า
แสดงว่าเจ้าของเขาชอบเพาะเนาะ
ใช่
เป็นเพื่อนของพี่นัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ สายอ่างโดยตรงเนาะอันนี้
โดยตรงโดยตรงครับ
สนับสวยมากเลย ดูเสื้อเกาะมันเนาะแน่นมาก
แน่นครับแน่น
หัวกลมๆ
ผัดขนครับยังซีดอยู่ ถ้าหนากว่านี้น่าจะแน่นกว่านี้ครับ
กุกเดียวล้นๆเนาะ
กุกเดียวล้นๆครับล้นๆเลย
นี่นะครับอ้าวท่านใดสนใจ ตัวนี้มีชื่อไหมไม่มีชื่อ
เรียกเจ้าอ่าง
เจ้าอ่างนะครับ เจ้าอ่าง มีอ่างซ้อนด้วย
มีครับมีอ่างซ้อนด้วยครับเพราะมันขึ้นนี่เห็นเลยล่ะ
อ่างซ้อนมีเหมือนกันนะครับ โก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 ้เลยเนาะ <laughs> สี่พยางค์สี่พยางค์อ่างมีอ่างสี่พยางค์นะครับ
ใช่สี่พยางค์สี่พยางค์
ตัวนี้
ส่วนมากนกอ่างเกือบทุกตัวเนาะ
เอาคนที่เชื่อใจกันนะครับ เพราะว่านกมันยังไม่มีคลิปเสียงเนาะเราบอกกันตามตรง
ใช่
เพราะว่านกมันมามันเปลี่ยนหน้ามันหลบนะครับ ท่านใดพอใจก็จัดไปเนาะท่านใดไม่กล้าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม
ใช่แต่มีอ่างแน่นอน
แต่ถ้าว่ามีคลิปแล้วราคามันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน นั่นแหละครับ มีแน่นอนครับอ่างเนี่ย
นี่นะครับผม
ชัดเจน
นะครับ ไม่พูดมากเนาะถ้าของช่างนัดแล้วรับประกันการันตีเนาะเราไม่ให้เสียชื่อเสียงเราเนาะช่างนัดเนาะ
รับประกันรับประกันครับ ใช่ใช่ ใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็
ได้เลย
มีแบ่งมา2ตัวเนาะนกอ่าง
สองตัวครับสองตัว
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่างนัดสวัสดีครับคลิปที่2 สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ